น้องลี่ น้องลี่ น้องลี่ไปโรงเรียนได้แล้วค่ะลูก น้องลี่ เร็ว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 
ให้หนูกินนมก่อน
น้องลี่ลุกเลยแล้วอาบน้ำเร็ว งั้นแม่ไปแล้วนะอืม
อืม ไปเร็วเร็วอ่ะคนละห้องเลย ขี้เกียจอาบน้ำ เฮ้ยตื่นจริงๆแล้วนะ จะไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าด่า วันนี้คงไม่ว่า ไปสายได้วันหนึ่ง <laughs> บ๊ายบาย วันนี้ลิลลี่ลืมของอีกแล้ว วันลิลลี่ไปเรียนก่อนนะสายแล้ว